รับบทเป็นพระราชธิดาเชียงทองครับพระราชธิดา ของคุณเครือกับพระนางเชียงโฉมพอเกิดมาพระมารดาก็เสียชีวิต ครับ ก็มีนางสีโบเนี่ยครับคอยดูแลอยู่ตลอด ดูแลเป็นบางครั้งบางทีก็หนีไปบ้าง
ดูแลตั้งแต่แม่ยันลูก อยู่ตรงนี้นะแม่คะเดี๋ยวป้ามา เกิดมา มี ชีวิต ต้องถูก ลิขิต ดวง วิบากโหดเชียงทอง ต้องคำสาปอยู่ในสภาพเรารานมีบุญหนัก สักสูงส่ง เหมือน นางหง ปีกหัก สารกำมาแกล้งถูกเช่นชัก เจ็บป่วย นัก สังขาร มีความทุกข์ท่วม ท้น เกิดมาเป็นคน พิการ เบื่อจะแย่เลยเนี่ยป้าสีโบ จะเบื่อทำไมเพคะ เชียงทองเนี่ยนะ เกิดมามีกรรม จะเดินไปไหนกับเขาก็เดินก็ไม่ค่อยจะได้ น่าเบื่อจริงๆเลย โถ องค์หญิง ถ้าหากว่าองค์หญิงน่ะอยากจะเดินได้ไวๆ องค์หญิงก็ต้องเสวยยาเพคะ เสวยยาอีกแล้ว เดินก็ไม่ค่อยจะได้เลย
ระวังนิดนึงครับปรบมือ
เดินไม่ได้
แม่นะคะ
สำหรับเจ้าของรางวัลนะครับ ที่มอบให้กับน้องน้ำเพชรนะครับนี่ เดี๋ยววันเกิดน้ำเพชรก็18 มกราครับอายุก็27
ค่ะแม่
เวลากันสักนิดนึงครับแสดงที่ภูเขาทองอยุธยาครับ
ของตาเลยค่ะ
น้องน้อยหน่า รับวันดินั่งอื้อเชียว
จริงไหมเนี่ยป้าสีโบ ไม่ห่วงกันเลย
ก็เมื่อกี้เห็นเดินป๋อเลยนี่เพคะ
ป้าโบ จะให้เชียงทองกินยาอีกแล้วเหรอ กินเท่าไหร่ก็ไม่เห็นว่ามันจะหายสักทีเลย
นี่แต่คราวเนี้ย ป้ารับรองว่า องค์หญิงกินแล้วจะต้องหายแน่นอน
ไม่จริงหรอกหญิงไม่เชื่อหรอกกินยังไงมันก็ไม่หายหรอก
หายสิเพคะ
ยังไงก็ไม่หาย
ยังไงนี่เชื่อป้านะถ้าหากว่าองค์หญิงกินแก้วนี้นะองค์หญิงหายแล้วป้าจะพาองค์หญิงไปเที่ยว
ยังไงเชียงทองก็ไม่กิน
กินหน่อยเถอะ
ไม่กิน
กินเถอะ
เอ๊ะป้าโบดีแล้วหรือ
ขัดใจมากไม่ได้ครับเอาแล้ว โอ้โห ส่วนไปได้คุณเครือภูมิปิตาครับ
เชียงทอง อีหนู
เฮ้ย
เชียงทองลูกเฮ้ยอีหนูเป็นไรเลยโอ้โหเดี๋ยวก่อน โอ้ยปกติก็แบะอยู่แล้วนะลูกนะ จะไปแบะให้มากกว่านี้สิลูกเป็นอะไรบอกพ่อมาสิโบขัดใจอะไรอีกเหรอ
ขัดใจเชียงทองไหมคะเชียงทองไม่อยากกินยานะเสด็จพ่อ
ไม่อยากกินยา
เสวยยาไปค่ะ
อ้าว
ขมมากมันขมนี่ไหมคะ
ทำไมล่ะลูกยาน่ะความพิลมของเป็นยานะลูกนะกินได้หาย
เฮ้ยลงเม็ดใหญ่ด้วยอ่ะ
เอา
นะลูก
ท่านเริ่มเสียงคนโปรยปลายลงไป
มา เอายามาป้อนลูกเลยมากินยาซะหน่อยลูกนะ
ไม่เอาไหมคะผมจะไม่กินหรอกเสด็จพ่อมันขมไหมคะ
นิดเดียวลูก
นิดเดียวก็ไม่กิน
ไม่กินเอ้าลูกไม่กินยาเดี๋ยวพ่อกินก่อนแล้วลูกกินตามลูกนะ เออลูกพ่อนะ
ถึงแม้ว่าพระองค์จะไม่ได้เป็นครับแต่อยากให้ลูกทานยา
โอ้
เลยเสวยดูซะเลยครับ
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
ยาหมดแล้วเพคะ
นี่พ่อกินหมดแล้วต่อไปเชียงทองกินบ้างอะไรพี่โบ
ไม่เอาหรอกไหมคะผมคิดว่ามันขมนี่ไหมคะเสด็จ
เชื่อพ่อลูกนะ
นี่เพคะ
พ่อ
ผมที่ไหนนะลูก
เสวยยาเพคะนี่
โอ้
กินแล้วจะได้หาย
ครับ
ไม่เอาอะเสด็จพ่อ
นิดเดียวลูก
ไม่เอานิดนึงก็ไม่เอาไม่เอา
การเชื่อพ่อสิคะ
ไม่เอาจะไม่กิน
เดี๋ยวพ่อพาไปฟาร์มจระเข้ลูก เอามากินเดี๋ยวกินเดี๋ยวพ่อกินเองก็ได้อ่ะดูพ่อนะดูพ่อนะ
โอ้โห
นี่ครับ
เป็นไงหมดแล้ว
หมดอีกแล้วเพคะ
ใช่
จะเป็นไรหมดแล้วโอ้ยาตั้งเยอะตั้งแยะนะลูกเชื่อพ่อ
หญิงเสวยสักทีพี่ไม่เสวยแล้วเมื่อไหร่จะหายแล้วเพคะ
ไม่เอาหรอกไหมคะขม
นี่เมื่อพระองค์ เสวยยาไปมากๆอาการถึงเริ่มออก
ไม่เอาไหมคะเสด็จพ่อ อุ้ย
อุ้ยตายแล้ว
ฉันห่วงกล้องมากกว่าห่วงเธอนี่วะ
พี่โบ เอายาให้ข้ากินวะเนี่ยฮะ
อุ้ยตายแล้ว
อะไรอะไร
ไม่มียาขายไหมคะ
บ้า
โอ้โห
ยา
หาอยู่ไม่ได้นะครับ
ตายแล้วเชียงทองพ่ออยู่ไม่ได้แล้วพ่อไปก่อนนะลูกนะขอลาลูก
โอ้โห ตายแล้วครับ
เอากลิ่นไปด้วยไหมคะ
แม่ป้าบอถ้าเชียงทองกินแล้วจะเป็นอย่างเสด็จพ่อหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เป็นเพคะไม่เป็นคราวเนี้ยหม่อมฉัน
ในขณะที่นางสีโบกำลังตลอดอยู่ครับก็มีเสียงเพลง ดังแว่วเข้ามาณสถานที่นี้
ไม่ผมแน่ผม
นะครับ
ไม่ใช่ พระเอกในหัวใจน้อง ไม่ใช่ พระรองในห้องใจ หล่อน
ไม่เปิดวิทยุ
ไม่ใช่ดาวร้ายในใจเจ้า อย่าว่าที่เงาแง่งอนแต่รักบังอ่อนจนล้น อุรา
ป้าบอได้ยินเสียงเพลงหรือเปล่าจ๊ะ
ได้ยินไหมคะ
ร้องเพราะจังเลยเชียงทองชอบชอบนะจ๊ะเดี๋ยวป้าบอนะไปบอกให้เขาร้องใหม่บอกว่าเชียงทองอยากฟังนะจ๊ะ
ออกไม่ได้อะ
อ้าวแล้วหม่อมฉันจะไปที่ไหนล่ะเพคะหม่อมฉันไม่รู้หรอก
ให้กำลังใจนะครับ
จะไม่รู้ได้ยังไงล่ะก็เชียงทองอยากฟังนะไปบอกให้หน่อยนะป้าบอ
ก็เสียงน่ะมันมากับสายลมแล้วถ้าหากว่าหม่อมฉันไปหม่อมฉันจะไปตามหาเจอไหมล่ะเพคะ
บอกว่าเชียงทองอยากฟังเนี่ยขัดใจแล้วขัดใจแล้ว
ขัดใจไม่ได้ครับคอยจะค้างอยู่เลยครับ
เพียงทองอีหนูเป็นไรอีก เป็นไรอีกเราเหรอ ที่โมขัดใจอะไรอีก
ขัดใจแล้วไหมคะ
ผู้หญิงนั่นสิเพคะได้ยินเสียงเพลงที่มากับสายลมแล้วจะให้หม่อมฉันไปบอกให้คนนั้นนะเขาร้องอีกแล้วหม่อมฉันจะไปตามหาที่ไหนเล่า
หยุดแล้ว
ไปตามคนร้องมามันก็หมดเรื่องแล้วไปสิ
จะไปไม่ไปเนี่ย
โอ้ฉันจะไปยังไงนะเพคะ
ก็เดินไปสิป้าบอนั่งวินมอเตอร์ไซค์ไปก็ได้
รับแต่นางคำ
โอ้ยหม่อมหญิงเดินไปใช่ไหมเนี่ย
ใช่หญิงอยากฟังเลย
ไป รีบไปนะรีบมาล่ะไปลูกเชียงทอง
พ่อฉันอยากฟัง
เลยครับ
ใจเย็นนะลูกนะไปลูก
แล้วนางสีโบก็ออกตามหาเจ้าของเสียงเพลง เนี่ยครับเปรียบเสมือนน้ำมนต์ครับหายแล้วครับ